สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้วี ทำแรนดอมในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารสิ่งใดกับคุณนะคะวีจับพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอแล้วนะคะ เป็นพลังงานของคนที่นะคะ คุณเป็นคนที่มีการสร้างนะ มีการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ มีพลังงานของผู้ที่ กำเนิดใหม่นะคะ สม่ำเสมอวีรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะ เรียนรู้นะคะ เปรียบเสมือนทิงเกอร์เบลอะค่ะ แล้วก็คุณมีภูมิปัญญา คุณมีสิ่งต่างๆในชีวิตเยอะนะคะ ประสบการณ์สูงมากนะคะ แล้วก็ คุณบินเดี่ยวนะคะ ตลอดตลอดตลอดนะคะ ของชีวิตนะ ในชีวิตของคุณแล้วก็เป็นพลังงานของหมายเลขหนึ่ง คุณอาจจะเคยเป็นทั้งกบฏในพื้นที่ใด หรืออาจจะเป็นคนที่มีความแบบ สำเร็จสูงอะค่ะ มันเลยกลายเป็นว่าคุณอาจจะได้ ขึ้นฟาดฟันกับใครหลาย ๆ คนในชีวิตโดยที่คุณไม่รู้ตัว แต่คุณไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นนะ แต่ผู้คนมักจะมาแข่งขันกับคุณเอง โดยที่ตัวของคุณนั้นไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะคะวีรู้สึกว่าพลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่มีจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดีนะ คุณเริ่มต้นที่ตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณก็เลยจะได้รับผิดชอบชีวิตตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะ แต่มันก็จะไปเหมือนกับอารมณ์เหมือนว่าเราบอกก็คล้ายๆ เหมือนเขาว่าเราสอนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณคือนักสร้างนะ พลังงานของนักสร้างก็คือคุณจะเป็นคนที่มีการ สร้างที่ใหม่อยู่เสมอ คุณจะไม่ค่อย เรียนประสบการณ์ซ้ำๆกับใครต่อให้จะเป็นเส้นทางเดียวกันน่ะวีรู้สึกว่าคุณก็มีแนวความคิดที่แตกต่างออกไป เพราะว่าคุณอยากเรียนรู้โลกใบนี้ แต่คุณไม่ได้อยากแตกต่างเพื่อที่จะ เอ้ย กูคือเก่งกว่ามึงนะ แต่คือคุณอยากให้รู้สึกว่ามันมีสิ่งใหม่ๆในชีวิตอะค่ะ ให้ผู้คนได้เรียนรู้เสมอ เพราะคุณก็เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ อยู่เหมือนกันนะคะ เป็นพลังงานของหมายเลข1แล้วก็หมายเลข11ค่ะ นี่คือพลังงานของ Number Angel ด้วยนะคะ ในเรื่องของการสร้าง รู้สึกว่าคุณคือคนที่แบบหาอะไรทำใหม่อยู่สม่ำเสมอค่ะ แล้วก็พลังงานของหมายเลข 29 เนาะนะ พลังงานของ Let's Go คือคนที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตวีรู้สึกว่าคุณจะทำในสิ่งที่สามารถทำได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะที่กดดัน หรืออยู่ในสภาวะที่ตัวของคุณนั้นดิ้นหลุดออกไปยากวีรู้สึกว่าคุณก็ยังเชื่อว่าชีวิตของคุณจะไปข้างหน้าได้นะ มันวิ่งไม่ได้ มันก็ต้องเดินได้ มันเดินไม่ได้ก็จะต้อง คลาน ถ้าคลานไม่ได้ก็ต้องกลิ้ง ไม่กลิ้งก็คือจะต้องค่อยๆกระดึบไปอ่ะวีรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของคนที่ยังไงชีวิตมันต้องไปข้างหน้า คุณถอยหลังไม่ได้ แล้วก็ต้องไปให้สุด ไปยังไงก็ได้อะค่ะ ที่ให้ตัวเอง ได้เติบโตขึ้นอ่ะเป็นพลังงานของคนที่มีความ จิตวิญญาณเสรีภาพนะคะ แบบนี้มันเป็นจิตวิญญาณที่แบบไม่ใช่แบบ ทำเพราะว่าเจ็บปวดจาก ใครขนาดนั้น แต่ว่าสุดท้ายวีรู้สึกว่าต่อให้คุณ วีรู้สึกว่าคุณแบบ ทำที่สุดได้เท่าเนี้ยยังไงคือกูก็ต้องเติบโตเพราะเรื่องเติบโตมันเป็นเรื่องที่หยุดไม่ได้รู้สึกสุดท้ายคุณก็ต้องเจอสิ่งต่างๆอยู่ดีค่ะเป็นพลังงานของ คนที่มีความ เข้าอกเข้าใจชีวิตนะคะแล้วก็ ตอนนี้นะคะถ้าดูจากพลังงานก็คือเป็นพลังงานของคนที่อยากจะก้าวโน้มตัวไปข้างหน้านะคะวีรู้สึกว่าคุณอยาก ที่จะมีชีวิตมากขึ้นวีรู้สึกว่าคุณอาจจะเริ่มกำลังมีพลังงานของการอยากสรรสร้างด้วยนะคะมีพลังงานของคุณอาจจะได้เจอความสัมพันธ์ที่ดีความรักที่คุณมีในตัวเองที่ดีก็ได้นะคะที่คุณอยากจะเริ่มเห็นตัวเองมีสิ่งที่ดีในชีวิตและเห็นผู้อื่นที่คุณรักมีสิ่งที่ดีในชีวิตเพิ่มเติมเหมือนอารมณ์ว่าคุณได้ใช้ชีวิตเพื่อตนเองและเพื่อผู้อื่นเรียบร้อยแล้วแล้วมันเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่อยากทำอะไรแล้วก็ตอนนี้อาจจะลุกขึ้นมาอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเป็นพลังงานแบบนั้นค่ะแล้วมาดูว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งใดอยากจะสื่อสารนะคะถ้าพลังงานตรงคลิปนี้เป็นของคุณนะคะพลังงานแรกนะคะ The Magician นะคะโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะ คือคุณเป็นคนเก่งวีบอกเลยว่า The Magician คือพลังงานของคนเก่งเป็นพลังงานของคนที่เล่นแร่แปรธาตุได้เป็นพลังงานของคนที่คุณจะมีทางออกที่สวยงามเสมอไม่ว่าชีวิตของคุณจะทุกข์ระทมแค่ไหนคุณจะเป็นคนที่ยกระดับจิตวิญญาณยกระดับจิตใจยกระดับร่างกายไปในพื้นที่ที่ดีสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นพลังงานของคุณนะคะ The Magician ขึ้นคุณเป็นคนที่พูดเก่งเจรจาเก่งนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนสร้างแล้วก็สรรสร้างคุณมาในรูปแบบ ที่คุณเป็นคุณในวันนี้รู้สึกว่าพลังงานคุณคุณคือคนที่มีคุณค่าคุณคือคนที่มีแสงที่ดีในตัวเองมีจิตวิญญาณภายในที่ดีในตัวเองไม่ว่าคุณจะเจอประสบการณ์ที่มันยากลำบากมากแค่ไหนคุณก็ยังจะสร้างทุกอย่างให้มันเป็นไปด้วยรักนี่ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักอะไรแบบนี้นะคะอ่ะและ The Judgment นะพลังงาน Judgment ขึ้นแล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังมอบเส้นทางนะที่คุณเองจะได้เห็นด้วยว่ามันจะมีเส้นทางเพื่อชีวิตของคุณสม่ำเสมอเพียงแค่คุณนิ่ง สงบใจสักนิดหรือรอคอยรู้สึกว่าคุณรู้ว่าตอนนี้คือพายุร้ายตอนนี้คุณกำลังอยู่กลางพายุหรือตอนนี้คุณอาจจะพ้นพายุมาแล้วก็ได้แต่คุณรู้ว่า step ถัดไปคือคุณต้องนิ่งเพื่อที่จะรักษาแล้วก็นิ่งเพื่อที่จะให้ทุกอย่างอะค่ะมันเด่นชัดเมื่อคุณนิ่งมากพอคุณก็จะเห็นสิ่งที่เป็นของคุณมากพอแต่ถ้าคุณยังแบบไม่นิ่งแล้วก็ดิ้นรนแบบมองหรือว่า อารมณ์สั่นไหวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะไรเงี้ยค่ะมันจะเป็นภาวะที่คุณไม่สามารถเห็นสิ่งที่ มันอยู่ตรงหน้าได้เหมือนแว่นมันขยับอะแต่ถ้าคุณปล่อยให้แว่นมันอยู่ตรงหน้าของคุณอะคุณก็จะเห็นสิ่งตรงหน้าที่โฟกัสได้ พลังงานเป็นแบบนั้นเลยนะคะ The Judgment สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังมอบเส้นทางนะคะมอบทางออกนะคะคือเกิดการพิพากษาเกิดขึ้นแล้วนะคะสิ่งใดที่คุณได้สูญเสียไปรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลัง ส่งกลับคืนหรือว่า คุณอาจจะโดนตัดกำลังอะไรบางอย่างไปแต่วีบอกเลยว่าวันนี้วีได้สารของทหารกิเดโอนที่ มีแค่300นาย ซึ่งตอนแรกมีมากกว่านั้น แต่พระเจ้าตัดออกให้เหลือแค่300นาย เพื่อที่จะชนะศึกในครั้งนั้น ถ้าใช้มากกว่านั้นอ่ะ หรือใช้คนที่มันไม่เกิดผลนะคะ มันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นคุณเปรียบเสมือนทหารกิเดโอนได้ ที่พระเจ้าทรงให้ชนะศึกเพียงแค่มีทหาร300คน แต่มีสติปัญญา วีรู้สึกว่าคุณอาจจะสังคมน้อยลง หรือคุณอาจจะได้พบเจอคนน้อยลง แต่คุณจะได้เจอแต่คนที่คุณภาพ คนที่สามารถที่จะทำให้คุณมีสติปัญญาที่สูงขึ้นนะคะ เป็นกัลยาณมิตรเข้ามาเป็น น้ำแห่งชีวิตเข้ามามีความเมตตา มีความกรุณา มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันในเรื่องของ จิตวิญญาณที่แท้จริงนะคะ และถ้าช่วยได้ในเรื่องของกายภาพเนาะ ข้าวของเงินทองได้ก็ช่วยเหลือกันค่ะ เป็นแบบนั้นนะคะ The Judgment นะคะ ไฟจุดตะเกียงขึ้นแล้วนะ แล้วก็ 8 ไม้เท้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะส่งสารอะไรบางอย่างที่เข้ามา คุณอาจจะได้รับการติดต่อนะคะ เจรจาสื่อสารจากทางไกลนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับสารหรือได้พูดคุยกับคนที่บ้านก็ได้ หรือว่าได้พูดคุยกับคนที่คุณไม่ได้ติดต่อนะคะ มาสักพักหนึ่งแล้ว เขากำลังจะติดต่อมาหรือได้พูดคุยกันได้ สารสัมพันธ์ที่ดี วิรู้สึกว่ากำลังจะอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะคะ พลังงานของคุณ 8 ไม้เท้า แล้วดูสิ มันเป็นแบบ 8 ไม้เท้าที่เสรีภาพนะคะ แล้วก็แบบอิสรภาพมากๆ สวยงามมากๆ องอาจมากๆ พลังงานของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำนะคะ ไปในทางที่ทิศทางที่ดีแล้วนะคะ 7 ถ้วยนะคะ กำลังเกิดการก่อรวมตัวรวมพลังนะคะ มีการมีพื้นฐานของจิตใจที่แข็งแกร่งนะ จากการฝึกฝนนะคะ ความเจ็บปวดต่างๆนะคะ คุณรวมพลังรวมปราณนะคะ รวบรวมพลังให้มันเสถียรแล้วก็อยู่นิ่ง จิตวิญญาณคุณจะนิ่งมากขึ้น คุณจะ มีจิตวิญญาณของโซลนะคะ soul spirit นะคะ เป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ในชีวิตคุณ คุณกำลังได้ relax energy คุณกำลังได้ relax นะคะ ชีวิตของคุณให้มันคลายมากขึ้นหลังจากที่เคย มันรัดนะ เหมือนมันกดดันนะคะ อ่ะ และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ Three of Pentacles คุณกำลังได้รับทางออกของเรื่องของการเงินด้วยนะคะ และ 8 เหรียญ องค์ความรู้ในตัวของคุณจะได้ถูกนำมาใช้และจะได้นำนะคะ มาสร้างเป็นเม็ดเงินหรือสร้างเป็น ข้าวของเงินทองที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นได้มีความคุณภาพมากขึ้นนะ เป็นพลังงานที่ถูกอัพนะคะ 8 เหรียญคือคนที่ดูสิ คุณเป็นเหมือน องค์ความรู้ที่ดีอยู่ในตัวของคุณหมดเลย เพราะฉะนั้นให้คุณจงใจเย็นๆ ของแท้ก็คือของแท้นะคะ ไม่มีสิ่งใดที่จะพรากนะคะ สิ่งที่เป็นของคุณไปได้อย่างแน่นอนค่ะ 3 ใบสุดท้ายนะคะ Justice ว้าว ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นจริงๆนะ 5 ถ้วยนะ คุณเดินทางแคบนะคะ แต่มันเป็นทางที่จะนำสู่ความมั่งคั่งอย่างแท้จริงนะ วันนี้นะคะ มันน้อยแต่คุณภาพอะค่ะ วิรู้สึกแบบนั้นเนาะ ให้ใจเย็นๆนะ ให้คุณค่อยๆนะคะ เดินทางนะตาม สัญชาตญาณของคุณที่เกิดขึ้นนะ วันนี้นะคะ แม้จะมีสิ่งใดที่หายไป แต่วีบอกได้เลยว่าการทรงสร้างนะคะ ในศักยภาพของคุณจิตวิญญาณของคุณจะสามารถสร้างสิ่งต่างๆได้อย่างสวยงามมากๆ แล้ววันข้างหน้าค่ะ ตัวตนของคุณในวันนี้ ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจที่คุณจะสร้างสิ่งที่ดีไว้ ปีหน้าวีบอกได้เลยว่า หรือสิ้นปีนี้หรืออีก 3 เดือน 6 เดือน คุณจะพบสิ่งสัญญาณที่ดีแน่นอนนะคะ วีบอกได้เลย อ่ะ ขอดู number Number of God นะคะคุณสวยงามเสมอในสายตาของพระเจ้าเอเมนนะคะจริงๆด้วยขึ้นไพ่นะคะวันนี้1111นะพลังงานของความสวยงามการขับเคลื่อนยกระดับจิตวิญญาณนะเป็นสัญญาณของบททดสอบของจักรวาลนะ4455นะคะจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดเราอยู่กับเจ้าค่ะและนะ4545ชีวิตที่ทะลุทะลวงเสรีภาพจากการหักโซ่ตรวนจองจำเอเมนนะยินดีกับคุณด้วยนะคุณผ่านบททดสอบนี้แล้วนะคะ ขอดูข้อพระคำให้กับคุณหน่อยนะคะอุ๊ยอันนี้วีเคยจับไปแล้วแต่วีขอจับใหม่ นี่นะคะมัทธิวบทที่14ข้อที่27บอกว่าอย่ากลัวเลยทำใจเข้มแข็งไว้นี่เราเองคุณอาจจะกำลังอยู่ในพายุคุณอาจกำลังจะอยู่ในความยากลำบากแต่ให้คุณจงเชื่อไว้นะคะว่า คุณจะผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้หรือแม้คุณจะโดนกดดันด้านจิตวิญญาณหรือด้านจิตใจหรือด้านร่างกายไม่มีสิ่งใดที่จะพรากคุณไปจากความรักของเบื้องบนได้นี่คือสิ่งที่เบื้องบนนะคะได้บอกในจิตวิญญาณของวีด้วยนะคะแล้ววีก็เชื่อว่าทุกๆคนที่ได้ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้คุณจะได้รับพลังงานที่ดีนะวีฝากทุกคนน้อมรับคำทำนายฝากทุกคนติดตามนะคะผลงานของวีนะคะทุกช่องทางด้วยนะไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะหรือว่าบนแอปฟ้านะคะชื่อว่าหมอ Vee victories เพจรองนะคะเป็นเพจรองนะทุกคนเพราะว่าเพจหลักของวีถูกยึดไม่สามารถเข้าไปไลฟ์สดได้เพราะฉะนั้นสามารถติดตามได้ที่ทาง เพจแอปฟ้านะคะแต่ว่าเป็นเพจสำรองนะก็ให้ทุกคนไป search เอานะคะเพราะว่าวีไม่สามารถเข้าไปประกาศในเพจหลักวีได้ด้วยนะแล้วก็ฝากนะคอร์สเรียนนะคะไพ่ยิปซีวียังรับสอนถ้าใครอยากให้วีเป็นส่วนหนึ่งของคุณก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ค่ะแล้วก็มีNumber of God เนาะเป็นไพ่ Oracle นะคะสามารถสั่งได้ pre-order ได้นะคะแล้วก็สามารถมาปรึกษาชีวิตด้านฝ่ายจิตวิญญาณได้นะคะสามารถติดต่อมาได้ที่ LINE @movee22 ค่ะวันนี้ครบถ้วนแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบผลงานวันนี้วีไปแล้วสวัสดีค่ะ